ครับผมสวัสดีครับก็วันนี้นะครับได้มีโอกาสมานะครับอ่างาน Choices อ่า Choice นะครับ Your Your Life Your Choice นะครับก็รู้สึกดีใจมากเลยครับผมยังไม่เคยมางานที่เป็นแนวนี้เลยใช่แล้วก็รู้สึกว่าได้รับความรู้ที่อ่าถูกต้องแล้วก็ครบถ้วนมากขึ้นเลยครับเกี่ยวกับการคุมกำเนิดครับผม
จริงๆหลายคนมันเข้าใจผิดกันเยอะเรื่องคุมกำเนิด
อาใช่ใช่ครับก็วันนี้เหมือนได้มาเติมความรู้เนาะแล้วก็ยังเห็นบอกว่ามีช่องทางออนไลน์ด้วยใช่ไหมครับวันนี้คนที่อยู่ทางบ้านก็สามารถรับความรู้ได้เหมือนกันอาครับผม
อะไร อะไรที่แปดนาทีอะไรนะฮะที่คุณหมอบอกแปดนาทีอะไรใช่ไหม
อ๋อแล้วก็คุณหมอบอกว่าอามีมีช่องทางของคุณหมอด้วยครับก็คือการแพทย์แปดนาทีครับผมรู้สึกว่าอันนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งก็สามารถไปอ่าหาความรู้ได้ใช่ครับผมแล้วก็ใช้เวลาแค่แปดนาทีเองก็ได้รับความรู้ในเรื่องของนั้นๆแล้วครับผม
ส่วนเราเป็นวัยรุ่นเนี่ยเราวิตกกังวลอะไรในเรื่องนี้บ้างไหมครับแล้ววันนี้ได้ข้อแบบว่าไขไขการแก้ปัญหาในของเราบ้างหรือยัง
อาเอาเป็นว่าวันนี้เหมือนได้มาเติมคลังความรู้แล้วกันอาใช่ครับได้รับความรู้ที่อ่าครบถ้วนแล้วก็ถูกต้องครับผม
อ่ะงั้นช่วยรณรงค์หน่อยค่ะสุดท้ายละ
เดี๋ยวเราจะไปเดินเออเป็นไงบ้าง
อาเดี๋ยวเราจะไปเรียนกันใช่ไหมก็ครับผมก็ในเรื่องนี้นะครับก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่อ่าไม่ไกลตัวไม่ไม่ไกลตัวทุกคนเลยนะครับเพราะว่าทุกคนสามารถหาความรู้แล้วก็อ่าสร้างความเข้าใจที่ดีครับผมเราจะได้อ่ามีบุตรอย่างมีคุณภาพอ่าใช่อยู่ในวัยที่เหมาะที่ควรครับผม
ใช่ อ่าพูดถึงซีรีส์หน่อยค่ะ ตอนนี้มีกี่เรื่องยังไงคะ
อาครับผมตอนนี้ก็ซีรีส์นะครับตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่เรื่องหนึ่งครับผมชื่อเรื่องว่า Wednesday Club ครับผมคนกลางแล้วไงอาจจะฉายทาง จี เอ็ม ที วี ครับผมอ่าเดือนพฤศจิกายนนี้ก็จะได้ดูกันแล้วครับ
อืมแปลว่าถ่ายไปเยอะแล้วเหรอคะสำหรับเรื่องนี้
ใช่ครับอ่าตอนนี้อ่าครึ่งทางแล้วครับ แล้วก็จะมีอ่าโปรเจกต์ของทาง จี เอ็ม ที วี ครับผมปีหน้า สองพันยี่สิบสี่ ก็ฝากติดตามด้วยครับ
อ่าเรื่องที่แทนจุงใช่ไหม
อะไรนะครับ
ที่เป็นแบบ
อาอ่า Wednesday Club ครับ ใช่ครับใช่แต่ว่า
เป็นไงบ้างคะกับบทบาทเรื่อง
อาบทบาทอาบทบาทก็จะมีการปรับให้ให้ตัวละครเนี่ยเข้ากับอ่าคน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 นั้นๆมากขึ้นใช่ของผม หรือว่ามีอ่าเรื่องนี้เนี่ยมีการปรับหลายๆคนเลยใช่ครับก็ให้เข้ากับ character แล้วก็ให้ให้แสดงบทบาทออกมาได้เหมาะสมที่สุดครับผม
แปลว่าตอนนี้บทก็คือเหมือนแบบว่าเข้ากับตัวเราเหมือนแบบเปลี่ยนใหม่
อาใช่ครับมีมีมีความเข้าเข้ากับตัวเรามากขึ้นครับใช่
จริงๆมันยากขนาดไหนคะกับบทนี้
อ๋อบทนี้ก็อ่าอย่างของผมใช่ไหมครับอาจะรับบทพีมครับผมก็เป็นนักร้องดนตรีแบบว่าอ่าแบบว่าร้องดนตรีกลางคืนใช่ก็จะแบบว่าต้องแพรวๆหน่อยอาก็ต้องก็ต้องก็ต้องอันนี้มีเขาเรียกว่าอะไรครับก็ต้องฝึกซ้อมหน่อยอาใช่ครับก็เป็นบทบาทที่ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันครับ
เออ มีดูตัวอย่างจากไหนหรือว่าอะไรยังไงไหมคะความแพรวๆอะไรอย่างเงี้ย
ให้เพื่อนสอนไหมมีโค้ชมีใครสอนไหม
อ๋อแพรวแพรวพราวเออก็มีถามถามเพื่อนๆบ้างครับแล้วก็ส่วนใหญ่ผมก็ชอบดูแบบว่าอ่านักร้องที่เขา perform อยู่แล้วใช่ก็ช่วยได้ครับ
อย่างเพื่อนเราเก่งดนตรีหลายคนเลย มีถามใครเป็นพิเศษ
อาใช่เพื่อนเราเหรอครับเอาเอาใกล้ๆตัวได้เจมีไนน์อย่างงี้ก็ได้ครับก็เก่งแล้วครับใช่
เออ
ก็เจมีไนน์เป็นไงบ้างคะสอนเป็นไงบ้าง
โอ้โฮอาทุกคนเรียกเขาว่าอัจฉริยะนะใช่ทำได้ทุกอย่างเลยอ่าทั้งเรียนทั้งกีฬาทั้งดนตรีครับผมสุดยอดจริงๆ
เออ กับงานนี้เราคาดหวังยังไงบ้างกับผลงานชิ้นต่อไปอะไรอย่างเงี้ยก่อนหน้านี้แบบมันก็เปรี้ยงปร้างมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋ออ่าแฟนผมเป็นประธานนักเรียนครับ
อ่า
ก็อ่าตอนนี้อ่าเรียกว่าทำทำให้เต็มที่ก่อนดีกว่าใช่ผลจะเป็นยังไงก็อ่าอยู่ที่คนดูตอบรับแล้วกันครับแต่ว่าในส่วนของนักแสดงแล้วก็ทางทีมเบื้องหลังคือทุกคนคือเต็มที่มากๆแน่นอนครับ
เห็นว่ามีประกบคู่กับรุ่นพี่โฟด้วย
อ่าใช่ใช่อ่ามีมีมีพี่โฟด้วยก็เดี๋ยวรอดูด้วยกันว่าเซอร์ไพรส์ทุกคนแน่นอนครับ
จริงๆเป็นไงบ้างคะกับพี่โฟ
อุ้ยพี่โฟน่ารักมากเลยใช่เพิ่งเพิ่งเคยทำงานด้วยใช่ครับก็คือแบบว่าเราไม่คิดเหมือนกันนะแบบดูพี่เขาตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
ร่วมงานกัน
เออ
ปหนึ่งปสองอ่ะแล้วแบบวันหนึ่งจะได้มาร่วมงานกับพี่เขาคือแบบดีใจแม่ดีดีใจมากเลยแม่นี่คือแบบโอ้ยแม่นี่ยิ้มเลยใช่ครับ
เออ คือแบบกลับไปบอกแม่เลยว่าเราได้ร่วมงาน
ใช่แม่แบบอุ้ยแบบได้เล่นกับพี่โฟเหรอผมว่าเอ้ยใช่ครับแม่ก็แบบดีใจครับดีใจ
เออ พอมาได้ทำงานด้วยกันแล้วเป็นแบบพี่โฟเป็นภาพแบบที่เราคิดไว้ไหม
เป็นภาพแบบที่เราคิดไว้ไหมเหรอครับก็เอาเอาจริงๆคือผมอะแบบว่ายังอ่าไม่ได้แบบว่ารู้จักพี่โฟเป็นการส่วนตัวก่อนแต่พอพอมาเจอก็แบบอุ๊ยน่ารักมากเลยใช่ก็แบบชิลๆแล้วแล้วก็รู้สึกว่าพี่เขามีความแบบว่าเป็นมืออาชีพมากเลยก็แบบช่วยเราได้หลายๆเรื่องเลยครับ
เห็นเห็นหลังจากนี้ก็จะมีไปแฟนมีตที่ไทเปด้วยถูกไหม
ประกาศแล้ววันนี้ครับ
อ๋อประกาศแล้วใช่แล้วครับผมเพิ่งรู้เพิ่งรู้เมื่อกี้เลย
ประกาศแล้วอ่าประกาศแล้วครับ
ครับผมก็ดี
เพิ่งรู้ใช่ไหม
ดีใจครับดีใจก็เดี๋ยวทำให้เต็มที่ครับผมแล้วก็มีอามีมีของแฟนผมเป็นประธานนักเรียนด้วยของ My School President ครับก็ยังมีอีกหลายๆประเทศให้ติดตามกันครับ
จริงๆเตรียมตัวยังไงบ้างพอแบบต้องไปเดินสายหลายๆประเทศอย่างเงี้ยแฟนมีต
อ๋อเตรียมตัวยังไงบ้างก็ซ้อมแหละครับซ้อมให้หนักแล้วก็แบ่งเวลาให้ดีครับเพราะว่าตอนนี้ก็มีทั้งเรียนมีทั้งอาถ่ายละครด้วยแล้วก็มีออกอีเวนต์ด้วยใช่ครับก็ตอนนี้ก็พยายามอ่า balance แล้วก็จัดการทุกอย่างให้ดีครับ
จากไทเปฝึกภาษายังไงบ้างคะ
โอ้ไทเปเดี๋ยวเดี๋ยวต้องกลับไปติวแล้วครับแต่ว่าเคยไปมาแล้วรอบนึงใช่แต่ว่าเดี๋ยวรอบเนี้ยไปสองคนก็ต้องทำการบ้านให้หนักยิ่งขึ้นอ่าครับ
ก็คือเตรียมโชว์ไปจัดเต็ม
ใช่ครับจัดเต็มแน่นอนรอดูได้เลยครับ
อ่ะมันมีผลกระทบกับเรื่องเรียนบ้างไหมคะกับการ
อ
เออเราแบ่งเวลา
ทำงานด้วย
า
ยังไง
ถ้าจะบอกว่าไม่กระทบเลยเนี่ยก็ก็จะไม่ได้นะคือเอาจริงๆว่ารู้สึกว่าต้อง balance แล้วก็จัดการให้ดีครับผมก็ รู้สึกว่าคือผมว่าคนเราอะสามารถทำอะไรหลายๆอย่างได้แต่แค่ว่าต้องจัดการแล้วก็บริหารให้มันดีครับ
ได้โอเค